สวัสดีค่ะช่างยะจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ยะจ๋าก็จะพามาแยกขึ้นช่ายที่ยะจ๋าหว่านเมล็ดไว้ในกระถางนี่เนาะที่จริงอะฟูเต็มกระถาง ยะจ๋าก็เพิ่งจะแยกไปได้ไม่ถึงครึ่งเลยค่ะเมื่อวานแยกตอน บ่ายๆเย็นๆเนาะ ไม่ทัน ยะจ๋าจะแยกใส่เนี่ยค่ะ แก้วน้ำที่ยะจ๋า เก็บไว้แล้วก็ กรอกดินไว้แล้วเนาะดินที่ยะจ๋าผสมก็ไม่ต้องมีธาตุอาหารอะไรมากค่ะก็มันจะเป็นปุ๋ยหมัก ดินหมักของยายจ๋าดินเก่าที่ลงจากแปลงสลัดนะคะ ก็ทำให้ร่วนๆหน่อยเนาะใส่ แกลบหมักกับขี้วัว ผสมกับดินร่วนนะคะดินร่วน ใส่ขุยมะพร้าวนิดหน่อยค่ะก็คือสูตรนี้ยังไม่ตายตัวนะคะ นี่ค่ะยายจ๋าทำไว้กรอกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ขึ้นช่ายก็พร้อมจะแยกแล้วก็คือมันโตแล้วแหละที่จริงอ่ะไม่ต้องแยกก็ได้นะคะเวลาเราจะทำเพาะ ซึ่งยายจ๋าไม่มีเวลาได้กรอกดินใส่ถุงไม่ได้ผสมดินไว้ยายจ๋าเพิ่งจะมาเก็บดินเก่าๆมารวบรวมกันไว้เนาะอันนี้ยายจ๋าก็จะแยกไว้จำหน่ายได้นะคะ ทำแบบนี้ไว้ก็เลี้ยงให้เขาโตอีกสัก2 อาทิตย์ ก็น่าจะเอาไปขายได้แล้วค่ะ ก็ยายจ๋าก็จะ ใช้ไม้อันนี้ค่ะที่จริงแล้วแต่ถนัดเลยนะคะมันไม่ตายตัวหรอกค่ะใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นจริงถอนขึ้นมาก็ได้ดินยายจ๋าก็ร่วนอยู่แล้วแต่ว่า เนื่องด้วยที่ว่า ถอนขึ้นมาบางครั้งก็อาจจะมีขาดบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่ามันเขาโตเยอะแล้ว เขาโตมากแล้วแต่ยายจ๋าจะใช้วิธี ที่ยายจ๋าใช้ก็คือรวบอย่างนี้เลยค่ะ รวบกอแบบเนี้ย แล้วยายจ๋าจะใช้ไม้ แงะดินขึ้นมาให้มันมาเป็นก้อนเลย ออกมาเป็นก้อน ถอนก็ได้ค่ะแต่ยายจ๋า จะดูจำนวนต้นเขาด้วยค่ะว่าเราจะใส่ หลุมหนึ่งอ่ะถ้วยหนึ่งอ่ะถ้วยน้ำหนึ่งอ่ะกี่ต้น นะคะก็ประมาณนี้ยายจ๋าก็จะใช้มืองัดขึ้นมาแบบนี้เลย ก็หาอะไรรองสักหน่อยนะคะจะเลอะ ก็เนี่ยค่ะประมาณนี้ อันนี้ต้นกล้าก็โตแล้ว เลี้ยงสักอาทิตย์เดียวก็ขายได้ค่ะ ยายจ๋าก็จะ มาแยกต้นนะคะ ขึ้นช่ายเขาก็ทนนะคะ ทน ตายยากเหมือนกันนะคะเพราะว่า โดน ตัวมันหนอนหรืออะไรไม่รู้แทะกินแบบ ยอดหายหมดยายจ๋าก็จะใส่ จำนวนต้นพอประมาณค่ะบางทีก็9ต้น10ต้นบางทีก็7ต้น8ต้นก็แล้วแต่ว่า แมงหวี่เยอะค่ะหน้าเนี้ยหน้าฝนแมงหวี่จะเยอะมาก นี่ค่ะ ก็แยกไว้ ค่ะยายจ๋าก็หักออกมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้1 2ต้นเล็กต้นใหญ่ปนกันนะคะ ก็สลับปนกันไปเนาะ 4 5 6 7 8 9อันนี้มี10ต้นนะคะ แล้วจ๋าก็จะใส่ประมาณ8ต้น เพราะว่าดินในถ้วยปลูกมันน้อยเนาะ ดินในถ้วยปลูกมันน้อย จะเลี้ยงให้ได้โตเร็วเราต้องช่วยเอา ฮอร์โมนนมสดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปลด เกือบทุกวันค่ะจะจ๋าผสมน้ำลด เกือบทุกวัน เดี๋ยวจ๋าจะพาไปดูวิธีดูแลกันอีกทีหนึ่ง จะเห็นไหมคะอันนี้ขอตัวเอาหลบก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวแยกยายจ๋าก็จะขยับอันนี้ออกมา เนี่ยค่ะยายจ๋าก็จะใช้ ไม้เนี่ยขุดหลุมเหมือนหลุมในกระถางนี้ค่ะปลูกแล้วก็เอารากเข้ารวมกันอันนี้ค่ะ8 9 9ต้น10ต้นได้ค่ะต้นเล็กด้วยนะคะก็จะประมาณเนี้ย ยายจ๋าก็จะ ก็คือมันสะดวกดีค่ะแล้วดินไม่ต้องใช้เยอะด้วยแต่ว่า ถ้วยน้ำเนี้ยค่ะ แถวภาคอีสานหรือว่าเวลามีงานเนาะเขาจะใช้กันเนาะ มีงานมีการอะไรก็ช่างนะคะเขาจะสั่งแก้วน้ำแบบเนี้ยคือมันสะดวก แล้วก็ขยะจะเยอะมากค่ะซึ่งยายจ๋าเห็นขยะแล้วอ่ะ ยายจ๋าก็อยากจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์แต่ที่จริงมันทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่า ยายจ๋าก็ยังไปไม่ถึงขั้นนั้นเนาะค่อยๆทำค่อยๆไปกำลังศึกษากับปู่อยู่ว่าอยากให้ปู่ทำแบบนั้น ปู่ต้องช่วยทำด้วยนะคะถ้าปู่ไม่ช่วยทำก็ จะยากนะคะยายจ๋าก็ไม่เก่งในเรื่องพวกช่างนะคะก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ค่ะเลี้ยงอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็เอาไปขายได้แล้วค่ะ นี่ก็อย่างเงี้ยค่ะได้แล้ว1แก้ว ขยะแถวต่างจังหวัดเขาจะใช้ขยะสิ้นเปลืองเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะอยู่ต่างจังหวัดก็ ขยะพวกพลาสติกก็จะเยอะ เยอะมากยายจ๋าเห็นแล้วก็เนาะมันบางอย่างอะ เราก็อยากจะ ช่วยได้เราก็อยากจะช่วย เล็กๆน้อยๆก็ช่วยได้ช่วยไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็ยายจ๋าก็จะแยกออกมาแบบนี้แหละ ก็มาอยู่โคกหนองนายายจ๋าก็ ออกมา นอกจากเพาะกล้าผักตอนที่อยู่บ้านตอนนั้นแล้วก็มาอยู่นี่ก็จะ ทยอยเพาะ ไอ้นู่นไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะคะก็มีอะไรก็เพาะไปทำไปส่วนปลูกไม้ป่าก็จะมีส่วนที่ปลูกไม้ป่าก็ปลูกค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็จะไปปลูกต้นสักแล้วเดี๋ยวแยกอันนี้ก่อนสักหน่อยก่อนคืออยากทำให้มันเสร็จๆจะได้ พอกล้าเขาแข็งแรงสักหน่อยนึงหรือวันนี้ยายจ๋าอาจจะยกเข้าไปไว้ที่บ้านค่ะเป็นทั้งกระจาดเลยเนาะ เอาไปไว้ที่บ้านไปเลี้ยงดูประคบประหงมต่อที่บ้าน ให้เขาเจริญเติบโต เพราะอยู่นี่มันบางครั้งฝนมันตกแรงแล้วมันอยู่ใต้สแลนน่ะ น้ำขังต้นขึ้นช่ายลอยขึ้นมาเลยค่ะ ยายจ๋าต้องเสียเวลามาทำใหม่อีก ก็เลยว่า ถ้าเขา ติดดีสักหน่อยนึงก็ เอาเข้าบ้าน เอาเข้าไปไว้ที่บ้าน ที่บ้านก็จำกัดค่ะ ที่วางก็จำกัดอีก พื้นที่ก็ยังไม่เหมาะสมที่จะวาง แมงวันแมงหวี่เยอะมาก นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ ยายจ๋าก็จะจับรวมกัน แล้วก็ แมงวันเยอะจริงๆ แมงหวี่แมงวันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอาลบก่อน ก็จะปลูกเลยนะคะ นะคะ ก็ขุดหลุมให้พอรากเขาลงได้ ยายจ๋าเพาะไว้ ไม่ได้ใส่วันที่อะไรเลยค่ะยายจ๋าทำแบบ รีบๆคิดอยากจะเพาะอะไรก็เพาะเลยนะคะ แล้วก็เอารากเขาลงไปในหลุมช่วยเอาไม้ช่วยดันรากเขาลงไปให้อยู่ในดินเนาะ ให้อยู่ในดินก็ลึกพอสมควรค่ะ เพราะขึ้นช่ายเขา อยู่แบบลึกได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็กดโคนต้นนิดนึง เดี๋ยวยายจ๋าจะรดน้ำให้ดู เดี๋ยวยายจ๋ารดน้ำยายจ๋าก็จะใช้ขวดนะคะ จริงอ่ะใช้ขวดเล็กอ่ะจะสะดวกหน่อย อันนี้ยายจ๋าก็เติมน้ำขวดใหญ่มา แล้วเวลารดน้ำตอนแรกยายจ๋าก็จะรดประมาณนี้ ประคองต้นไว้หน่อยค่ะ เพราะดินเขาก็ยังหลวมๆอยู่เนาะ ยังไม่เซ็ตตัวดี ยังไม่แน่น ถ้าเกิดรดน้ำไปสักพักหนึ่งอ่ะ พอเรารดน้ำไปดินเขาจะเหลว ต้นเขาก็จะล้ม ถ้าต้นไหนล้มหรืออะไรก็เดี๋ยวยายจ๋าก็จะหาดินมาใส่เพิ่มอีก เพราะตอนนี้ดินยังไม่ได้ผสมค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆรดก็ประคองต้นไว้ ถ้าเราเอาลงไปลึกแล้วอ่ะต้นเขาก็จะไม่ล้มเนาะ เพราะดินโดนน้ำเขาก็จะนิ่มๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาฟื้นตัว เดี๋ยวดินเซ็ตตัวก็จะกระชับมากขึ้น อันนี้ต้นเขาสูงเนาะ ยายจ๋าลงต้นนี้สูงมากกว่าเพื่อน เดี๋ยวยายจ๋าลงใหม่ค่ะ เอาลงลึกอีกหน่อยนึง เพราะว่าต้นเขาสูงก็ต้องเอาฝังลงลึกๆค่ะ ไม่งั้นพอเวลาเรารดน้ำอ่ะต้นเขาล้ม ล้มแล้วก็จะบานแฉ่งออก ก็จะไม่เป็นระเบียบ การปลูกขึ้นช่ายจะให้ต้นโตนะคะ ต้นโตสูงแบบไม่ล้มอ่ะยายจ๋าเคยทำละ ตอนที่อยู่บ้านที่หนองจอก ยายจ๋าใส่ถุงพลาสติกแบบ ถุงเพาะนะคะ แล้วก็วางเบียดเบียดกันเลย แล้วพอเขาสูงมาเขาก็จะสูงสูงแข่งกัน เบียดแข่งกันนะคะ เขาก็จะ พอเราหยิบออกมา เขาก็จะยังไม่ล้มนอกจากเจอแบบน้ำ เอ้ยไม่ใช่เจอแดดแรงๆนะคะ เราก็จะได้ขึ้นช่ายต้นสูงอวบนะคะ ต้องตั้งให้มันชิดๆกัน ถ้าลงกระถางหรือว่า ถ้าเกิดเรามีพื้นที่ให้เขาเยอะเขาก็จะบานแฉ่งค่ะ นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาเซตตัว เดี๋ยวเอาดินนี้ใส่ไปอีกหน่อยนึง เพื่อที่จะให้เขายึด ประคองลำต้นไว้ไม่ให้ลมมันแรงค่ะ พอดินเหลวแล้วลมแรงมามันก็ มันก็กลายเป็นว่า ต้นเขาก็จะล้มอยู่ที่ขยายไว้เมื่อวานนะคะต้นล้มไปเยอะเลย ไปดูนะคะเดี๋ยวเราก็รดน้ำ ไปอีกทีเดี๋ยวจ๋ารด ล้างมือก่อน รดน้ำล้างใบอีกรอบหนึ่งพอปลูกเสร็จ เดี๋ยวจ๋าก็จะทยอยแยก ให้หมดนี่แหละค่ะวันนี้ต้องเอาให้หมดจะได้ทำอย่างอื่นเนาะไม่งั้นก็ทำงานไม่เสร็จ ค่ะ คลิปนี้ก็เนี่ยค่ะ การย้ายขึ้นช่ายของยายจ๋าก็จะได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอันนี้พอดินเขาเซ็ตตัวเขาตั้งตัวได้เขาก็จะชูขึ้นมาเดี๋ยวยายจ๋าจะไปอัปเดตให้ดูที่บ้านมี2ตะกร้าเนี่ยค่ะ ตะกร้าหนึ่งก็30ถ้วยปลูกนะคะ1 2 3 10 20 30 30ถ้วยปลูกอยู่นู่นก็60แล้วค่ะ60อยู่นี่อีก60 120ถ้วยปลูกค่ะตอนเนี้ยมีขึ้นช่ายถ้วยปลูกแบบเนี้ยเนี่ยค่ะขึ้นช่าย ตอนแรกอ่ะ มันโดนอะไรกัดกินไม่รู้ ตอนกล้าเขาขึ้นได้เล็กๆเท่าเข็มนะคะ ใบไม่มีเลยโดนไอเนี่ยกัดกินหมดไม่รู้หนอนหรืออะไรไม่รู้ แต่เขาก็โตมานะคะไม่ตายใบเขาก็เริ่มงอกออกมาใหม่เรื่อยก็เป็นต้นโตขึ้นช่ายไม่ตายค่ะต้นเล็กๆโดนกัดเตียนเลยยายจ๋านึกว่ามันจะไม่โตยายจ๋าก็รดน้ำบำรุงใส่ฮอร์โมนนมสดไปเรื่อยๆแล้วเขาก็โตค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ที่ยายจ๋าแยกออกมาก็จะได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จะแยกลำต้นเขาออก แยกลำต้นเขาออกมาปลูกนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เริ่มจะเหี่ยวๆหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็แตกใบใหม่ออกมานะคะ คลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พาแยกต้นขึ้นช่าย ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปปลูกมานานวันนี้มีเวลาก็เลยเนี่ยจัดพื้นที่ สะระแหน่ก็เมื่อวานก็ฟูเต็มเนี่ยค่ะยายจ๋าก็ชำไปได้9ถุง อันนี้เป็นกระถางแม่ พูดถึงว่ากระถาง ที่ยายจ๋าปลูกไว้เดี๋ยวยายจ๋าจะตัดตรงเนี้ย ชำใส่ตะกร้านะคะ เนี่ยอันนี้คือเขาเลื้อยออกมาแล้วดินตรงนี้ก็เริ่มธาตุอาหารหมดเมื่อวานยายจ๋าก็เติมขี้วัวแห้งนะคะไม่ได้หมักอันนี้ไม่ได้หมักยายจ๋าก็เอา สะระแหน่ที่ยายจ๋าชำไว้จากก้านที่ซื้อมากินนะคะ ก็ได้ไปกะละมังหนึ่งแล้วทีนี้หนอนมันกิน แล้วก็ พอเราแยกมาได้ก็ มาใส่กะละมังเล็กเอาไม่ต้องเอาไปลงดินเมื่อก่อนยายจ๋าวางตรงดินตรงนู้นค่ะกะละมังตรงที่หญ้าขึ้นเยอะๆ ทั้งมดทั้ง หนอนมันกินหมดมันตาย มันก็เหลือเง่ามันนิดหน่อยยายจ๋าก็เลยแยกมาใส่กระถางนี้ไว้แล้วก็ เอามาเลี้ยงใต้สแลนเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตเป็นต้นแม่พันธุ์ของยายจ๋าจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จากต้นที่สะระแหน่ที่เราซื้อมากินมีแต่กิ่งเรากินใบกินยอดไปหมดแล้วมีแต่กิ่งสะระแหน่ ยายจ๋าไม่ได้ซื้อเลยนะคะแบบข้างบ้านเขากินแล้วเราเห็นเขากินแล้วมันสดบอกว่า กิ่งสะระแหน่ เก็บไว้แล้วก็เอาไปให้ด้วยนะเขาเอามาให้ 5-6 กิ่งนี่นะคะยายจ๋าก็ขยายมาเรื่อยพอมันติดยอดไหนยายจ๋าก็ตัดยอดมันมาชำตัดยอดมาชำจนได้เยอะตอนนี้ก็ประมาณ ที่ชำไปเมื่อวาน9 ถุง แล้วในกระถางอีกคือ10 กว่าแล้วค่ะเกือบ20แล้วแต่ว่า มันโดนหนอนกินไปบ้างเราก็พอเราเอามาชำเสร็จเราก็เลี้ยงดู บำรุงเขาให้มันแตกยอดใหม่อีกนะคะพอตัดยอดมาชำเราก็บำรุงใส่ขี้วัวใส่ปุ๋ยหมักอะไรของเราไป เพื่อที่จะให้เขาเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวยายจ๋าจะตัดมาปลูกในตะกร้านะคะคลิปนี้ก็พาปลูกขึ้นช่ายและพาดูสะระแหน่ในกระมังที่เป็นต้นแม่พันธุ์ก่อนนะคะเพิ่งตัดยอดไปเมื่อวานก็ฟูเต็มอยู่นี่แหละค่ะแต่ว่า มันก็ พอตัดยอดไปมันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้แหละก็จะไม่ค่อยงามเดี๋ยวเพิ่งบำรุงค่ะอันนี้ก็โกลนไปเลยนะคะเอายอดไปหมดแล้ว ค่ะคลิปนี้ก็พา ชม พาดูวิธีที่ยายจ๋าแยกขึ้นช่ายแต่ละ สวนแต่ละวิธีของคนเราไม่เหมือนกันนะคะแต่ละที่ไม่เหมือนกันแล้วแต่ใครถนัดแล้วแต่ใครมีโอกาสทำแบบไหนก็ทำได้นะคะ ถ้าคนมีใจรักการปลูกอะ ทำได้ทุกอย่างค่ะเขาจะพลิกแพลงตามที่เขาถนัดและตามวัตถุดิบที่เขามีนะคะ ก็ เดี๋ยวยายจ๋าขอตัวแยกขึ้นช่ายก่อนนะคะเนี่ยค่ะสองถ้วยเดี๋ยวยายจ๋าแยกให้หมดนี้ก่อน30 ถ้วยจะได้ไปทำอย่างอื่นนะคะไปผสมดินต่อ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะไอ้เจ้า ลักกี้กับแฮปปี้ไปไหน หมาที่สวนนะคะเจ้าโคกหนองนาตายไปตัวหนึ่งก็เลยเหลือ 2 ตัว เหลือไอ้เจ้าตัวดำกับตัวน้ำตาลตัวสีน้ำตาลอ่อนตายแล้วค่ะโดนยา คลิปนี้ก็ดูบรรยากาศ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๋าพาปลูกนะคะแต่ละวันก็ทำได้ เล็กๆน้อยๆได้ไม่เยอะ ติดตามช่องจ๋าพาปลูกด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามจ๋าพาปลูกมาเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติชมนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้จ๋าพาปลูกไปอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแบบช้าๆหน่อยนะคะก็ เจ๊จ๋าก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดแหละตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มเขียวหญ้าก็เขียวนะคะดูแลกันไปเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมของคลิปของยายจ๋าจนจบนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ